สวัสดีครับผมโทนบางแคครับพาท่านมาอยู่ที่ซีคอนสแควร์ครับนิทรรศการจะ โชว์พระเครื่องนะครับก็เดี๋ยวเราไปพบกับพี่ป๋องนะครับตอนนี้พี่ป๋องอยู่ทางนี้นะครับ พี่ป๋องนะครับตอนนี้กำลังให้สัมภาษณ์อยู่นะครับพี่ป๋องสุพรรณของเรานะครับวันนี้ก็พี่ป๋องวันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
อ๋อวันนี้เราเอาพระมาโชว์นะครับที่ซีคอนสแควร์บางแค แต่ก็เอาพระสมเด็จนะฮะของหลวงพ่อกีวัดหูช้างมาแจกประมาณ500องค์นะครับ แต่ท่านผู้ชมนะฮะถ้าอยากจะได้สมเด็จ วัด หูช้างนะครับหลวงพ่อกีแบบนี้เจอกันครับวันจันทร์ที่สนามพระสยามร่วมใจนะฮะสนามบินน้ำวันจันทร์เรามีแจกฮะตามไปรับที่ สนามพระสยามร่วมใจได้นะครับ
ครับขอบคุณครับเดี๋ยวไปดูพระพาไปเดินดูพระนะครับอันนี้พระอันนี้พิธีกรนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูพระนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระนะครับ ที่เอามาโชว์กันนะครับ มูลค่าก็ ประมาณ20กว่าล้านครับมี พระเบญจภาคียุคชุดใหญ่นะครับ มีพระเบญจภาคีชุดใหญ่นะครับขออนุญาตนะครับ ขอส่องนิดนึงครับนะครับตอนนี้ก็มีคนมาชมกันเยอะนะครับ อันนี้ชุดใหญ่นะครับเบญจภาคีนะครับแล้วก็มีสมเด็จวัดเกศชัยโยมีสมเด็จจิรดาตอนนี้ก็ ถ่ายภาพนะครับถ่ายภาพกับ นะครับแฟนคลับนะครับกับพี่ป๋องนะครับ
อยากจะถ่ายรูปกับคุณป๋องสุพรรณนะคะ4 โอเค20 องค์สุดท้ายนะคะสำหรับในส่วนของสมเด็จหน้ามือชาย20 องค์สุดท้ายไม่ได้ขายนะคะ